สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีซในตอนที่ 1011 โดยในตอนนี้มีชื่อตอนว่า คุณธรรมของโอชิรุโกะ ซึ่งโอชิรุโกะนี่คือถั่วแดงร้อนหรือว่าถั่วแดงต้มนั่นเองนะฮะ โดยหน้าปกตอนในตอนนี้นั้นก็จะเป็นภาพถึงกลุ่มหมวกฟาง ที่แต่ละคนนั้นกำลังสนุกสนานแล้วกินไอศครีมกันอยู่ และเริ่มต้นเนื้อหาวันพีซในตอนนี้มาก็จะเริ่มต้นมาที่กัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ที่ในตอนนั้นพวกเขานั้นวิ่งตามบิ๊กมัมมาแล้วก็เห็นนะว่า บริเวณก้อนเมฆตรงหน้าพวกเขานั้นมีลักษณะแปลกๆ กัปตันคิดก็เลยถามนะว่านั่นมันอะไรกัน และหลังจากนั้นตรงหน้ากัปตันคิดนั้นก็มีสายฟ้าขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นมากัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ก็เลยวิ่งหลบสายฟ้านั่นออกไป และสายฟ้าที่ปรากฏตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครนะฮะ เพราะว่านั่นคือบิ๊กมัมที่สร้างโฮมี่ขึ้นมาใหม่จากสายฟ้า โดยโฮมี่ตนนี้เป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าเฮล่า และหลังจากนั้นบิ๊กมัมนั้นก็ได้ใช้เฮล่าและก็บอกนะว่า เอาล่ะ แสดงให้ฉันดูหน่อยว่าเธอทำอะไรได้บ้าง โชว์พลังของเธอให้ฉันดูหน่อยสิ เฮล่า ซึ่งเฮล่าเนี่ยก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็ได้บอกนะว่าได้เลยหมามา และหลังจากนั้นก็มีสายฟ้าขนาดยักษ์พุ่งไปที่กัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ ซึ่งมันคือการโจมตีด้วยพลังของเฮล่าที่มีชื่อว่าฟูโกล่า และหลังจากที่บิ๊กมัมนั้นโจมตีเสร็จเนื้อเรื่องนี้ก็ได้ตัดภาพนะฮะ มาที่สุดในตอนนั้นที่ร้องเรียกนะว่าหมามา เกิดอะไรขึ้นหมามาไม่เป็นอะไรใช่ไหม และในที่สุดซุดนั้นก็สามารถหลุดออกมาจากกล่องได้สำเร็จ และเขานั้นก็ได้มุ่งหน้าไปหาบิ๊กมัมโดยที่พูดว่าหมามาอยู่ที่ไหนกัน ฉันจะไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้ ซึ่งรอในตอนนั้นก็ได้พยุงโซโลขึ้นมา แล้วก็บอกนะว่าแค่นี้กัปตันคิดก็คงจะงานล้นมือเต็มที่แล้ว และบิ๊กมัมในตอนนี้ก็คงอยู่ในปราสาท แต่ว่าก็คงจะปล่อยเจ้าเมฆนั่นกลับไปหาบิ๊กมัมไม่ได้ นี่คุณหมวกฟาง เดี๋ยวฉันจะพาทุกคนไปกับฉันด้วย ซึ่งลูฟี่ในตอนนั้นที่ซัดไคโดจนคว่ำก็ได้บอกนะว่าเข้าใจแล้ว ส่วนไคโดที่ลุกขึ้นมาก็ได้หัวเราะแล้วก็บอกนะว่า ดูเหมือนว่าจะเริ่มสนุกแล้วสิ ยิ่งแกมีความเสี่ยงมากเท่าไหร่ รอยยิ้มของแกก็จะยิ่งกว้างขึ้น และพอไคโดนั้นพูดจบ ลูฟี่แล้วก็ไคโดนั้นก็ได้เข้าปะทะกันอีกครั้ง โดยที่ไคโดนั้นก็ได้เคลือบฮาคิราชันไว้ที่กระบอง ส่วนลูฟี่นั้นก็ได้เคลือบฮาคิราชันเอาไว้ที่เท้า และจากการปะทะกันในครั้งนั้น มันก็ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นเป็นวงกว้าง และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่กัปตันคิด ซึ่งกัปตันคิดและก็คิลเลอร์ในตอนนั้นก็ได้กระเด็นเข้ามาในปราสาทโดยพลังโจมตีของเฮล่าของบิ๊กมัมในตอนนั้น ซึ่งส่วนที่กัปตันคิดแล้วก็คิลเลอร์ในกระเด็นเข้ามา ก็จะเป็นช่วงบริเวณชั้น 2 แล้วก็ชั้น 3 ซึ่งกัปตันคิดที่กระเด็นเข้ามาก็ได้บอกนะว่าบ้าชะมัด นี่พวกเรากระเด็นมาอยู่ที่ไหนกัน คิลเลอร์ก็เลยบอกนะว่าเรามาอยู่ในปราสาทเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าบิ๊กมัมนั้นจะไม่ได้ตามเรามา รูของกำแพงที่บิ๊กมัมนั้นสร้างขึ้นมีขนาดใหญ่ชะมัด ไม่แน่บางทีเธออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เธอนั้นซัดพวกเรากระเด็นมาอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นกัปตันคิดก็เลยออกวิ่งแล้วก็บอกนะว่าถ้าเกิดว่าเธอน่ะ ไม่ได้อยู่ที่ชั้นนี้แล้วคงต้องไปดูชั้นล่าง เพราะว่ายังไงซะพวกเราคงจะปล่อยให้เธอกลับไปรวมกลุ่มกับไคโดไม่ได้ และในระหว่างที่วิ่งไปเหล่าลูกน้องของไคโดนั้นก็ได้พุ่งเข้ามา และจู่ๆฮอว์คินก็ได้ใช้ดาบของเขาโจมตีใส่คิลเลอร์และก็กัปตันคิด คิดก็เลยบอกฮอว์คินนะว่าถ้าเกิดว่าแกมาขวางเรานะ่ะได้เจอดีแน่เจ้าคนทรยศฮอว์คินก็เลยบอกนะว่าอาภูต่างหากที่เป็นคนขายพวกเรา ในตอนนั้นการพ่ายแพ้นั้นเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ และการต่อต้านก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน ฉันก็เลยเลือกทางเลือกที่เป็นไปได้เท่านั้น ซึ่งมันน่าแปลกใจมากที่พวกนายรอดตายมาได้ คิลเลอร์เมื่อเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็เลยบอกนะว่าคิดนายมุ่งหน้าไปก่อนเลย เราจะปล่อยให้บิ๊กมัมมาอาละวาดแบบนี้ไม่ได้ กัปตันคิดก็เลยวิ่งไปแล้วก็บอกนะว่า ฉันฝากนายจัดการด้วยล่ะ และหลังจากกัปตันคิดวิ่งไปฮอว์คินเนี่ยก็ได้กลายร่างเป็นหุ่นฟางขนาดยักษ์ แล้วก็บอกนะว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เรื่องง่ายขึ้น เพราะว่าดูแล้วการที่จะจัดการนายทั้งสองคนพร้อมกันน่ะมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากพอสมควร คิลเลอร์ก็เลยบอกนะว่าแกน่ะเล่นได้สมบทบาทนี้นี่หว่า กับการรับบทเป็นสุนัขเฝ้าบ้านของพวกมันน่ะฮอว์คินก็เลยบอกนะว่าคำพูดของแกมันไม่มีความหมาย เพราะว่าโอกาสที่แกนั้นจะตายคือ 92%และฉันจะเป็นคนรับบทจัดการแกที่นี่คามาโซ คิลเลอร์ก็เลยบอกนะว่าแกน่ะยังคงพึ่งคำทำนายพวกนั้นอยู่สินะ แต่ว่าฉันจะเป็นคนกำหนดเรื่องราวพวกนั้นด้วยตัวของฉันเองฮอว์คินก็เลยบอกนะว่างั้นขอให้แกโชคดีก็แล้วกัน แต่ว่าคิลเลอร์นั้นก็ไม่สนใจแล้วก็บอกนะว่า ฉันไม่ต้องการโชคหรือว่าอะไรทั้งนั้น และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่บริเวณชั้น 2 ซึ่งในตอนนั้นเพจวันนั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างไฮบริดและก็เกาะอยู่ที่หางโคมาจิโยะซึ่งในตอนนั้นอุซบและก็นามินั้นก็พยายามโจมตีแล้วก็บอกนะว่า เจ้าไดโนเสาร์นี่มันเกาะอยู่ที่โคมาจิโยะและไม่ว่าจะยิงกระสุนแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ซึ่งเพจวันที่เกาะอยู่แบบนั้นก็เลยบอกนะว่า เมื่อไหร่พวกแกจะยอมแพ้สักที อุซบและนามิก็เลยร้องไห้ออกมาแล้วก็ตะโกนนะว่า ไม่มีทางซะหรอก พวกเรายังไม่อยากตายนี่นา ออกไปซ้ายเจ้ากิ้งก่าหน้าขนลุก นี่อุซบโจมตีที่จุดอ่อนของมันสิ และหลังจากนั้นอุซบและก็นามินั้นก็พยายามโจมตีไปที่ดวงตาทองและก็ส่วนต่างๆที่เป็นจุดอ่อน แต่ว่าก็ดูเหมือนว่าเพจวันนั้นจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย ทามาก็เลยบอกนะว่าโคมาจิโยะอดทนหน่อยนะ พวกเราก็จะถึงแล้ว ตอนนี้พวกของสปีดนั้นก็เอาดังโง่ให้พวกคนไม่ดีกินไปตั้งเยอะ และฉันจะต้องออกคำสั่งกับคนพวกนั้นทั้งหมด เพียงแค่พวกเราสามารถไปถึงเวทีหลักได้เท่านั้น นี่คืองานของฉันที่จะต้องเปลี่ยนให้ทุกคนมาเป็นพรรคพวก และหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันก็ไม่สนใจแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้โปรดเถอะช่วยอดทนอีกนิดเดียว และเมื่อนามิได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกนะว่า อย่าทำอะไรโง่ๆนะทามะ เดี๋ยวพี่สาวคุณลุงคนนี้จะปกป้องเธอเอง อุซบก็เลยพุ่งเข้ามาแล้วก็บอกนะว่าฉันน่ะเหรอคุณลุง ฉันเพิ่งจะอายุ 19 เองนะ ส่วนทามาที่กำลังตัวสั่นอยู่ก็ได้บอกนะว่า ฉันรู้ดีแต่ว่ายังไงซะฉันก็ยังกลัวอยู่ดี อุซบก็เลยตั้งท่าขึ้นมาแล้วก็บอกนะโทษทีนะทามะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอมั่นใจเองว่าฉันดูแลเธอได้ และหลังจากนั้นอุซบนั้นก็ได้ใช้กระสุนดอกไม้ไฟโจมตีไปที่เพจวันจะทำให้เพจวันกระเด็นออกไปนะฮะ แล้วก็ได้พูดนะว่าอาวุธของฉันน่ะมันไม่เหมาะกับการโจมตีระยะประชิด และหลังจากนี้เดี๋ยวฉันจะเป็นคนปิดฉากเจ้าไดโนเสาร์นั่นเอง และพอพูดจบอุซบนั้นก็ได้ยิงกระสุนระเบิดใส่เพจวันจะทำให้เกิดระเบิดขนาดใหญ่ แต่ว่าเพจวันนั้นก็ยังลุกขึ้นมาแล้วก็เรียกเจ้าบ้าจมูกยาวซะงั้น ส่วนทางด้านอุซบนั้นก็ได้บอกนะว่าเจ้าไดโนเสาร์นั่นมันเป็นพลังของสายพันธุ์อะไรกันแน่ แถมพลังขี้บีดังของทามะก็สามารถใช้ได้เฉพาะกับพวกที่กินผลสมายซะด้วย แต่ว่ายังพูดไม่ทันขาดคำจู่ๆก็มีเสียงบิ๊กมัมลอยมานะว่าคิดเลิกซ่อนตัวได้แล้ว ซึ่งเมื่อนามิและก็อุซบได้เห็นบิ๊กมัมนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากนะฮะ ส่วนบิ๊กมัมที่หันมาเห็นนั้นก็จำได้ว่านั่นยายแมวขโมยกับเจ้าจมูกยาวที่เป็นกลุ่มหมวกฟางไม่ใช่หรือไง แต่ว่าก็มีเสียงทามาลอยขึ้นมานะว่าโอหลิน และเมื่อบิ๊กมัมได้ยินเสียงนั้นใบหน้าก็เป็นยิ้มแย้มทันที อุซบและก็นามิที่ยังตกใจอยู่ก็เลยบอกนะว่า นั่นมันเกิดอะไรขึ้นนะทามะ พวกเธอสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอ ซึ่งพอเมทิอุสที่ตามมาด้วยนั้นก็ได้บอกนะว่าแย่ละสิมาม่าเข้าสู่โหมด Mother Mode ที่บางครั้งจะเกิดขึ้นเมื่อเจอเด็กอายุต่ำกว่า10 ปี และบิ๊กมัมนั้นก็ได้พูดนะว่าทามะ ทำไมถึงได้มาอยู่ในที่อันตรายแบบนี้ล่ะ ทามะก็เลยบอกนะว่าฉันเป็นห่วงคุณมากนะเพราะว่าจู่ๆคุณนั้นก็หายไปหลังจากที่เราอยู่ที่โอด้ง บิ๊กมัมก็เลยยิ้มให้ทามะและก็บอกนะว่า ฉันอยากจะขอบคุณเธอนะเพราะว่าตอนนี้ฉันหายจากความจำเสื่อมแล้วทามาก็เลยดีใจมากแล้วก็บอกนะว่าความทรงจำของคุณกลับมาแล้วสินะมันช่างวิเศษจริงๆ บิ๊กมัมก็เลยพูดต่อนะว่าฉันน่ะไม่เคยลืมโมชิโรโกะที่คุณโอซุรุมอบให้ฉันที่เมืองโอโคโบเระหรอกนะ นั่นมันอร่อยมาก ส่วนทามาเมื่อได้ยินเรื่องนั้นก็เลยน้ำตาคลอแล้วก็บอกบิ๊กมัมนะว่าตอนนี้เมืองโอโคโบเระน่ะมันไม่มีอยู่อีกแล้ว เพราะว่าทุกคนที่นั่นโกหกเพื่อช่วยเหลือเหล่าซามูไร แถมยังบอกอีกด้วยนะว่าของที่ขโมยมาเนี่ยพวกชาวบ้านนั้นกินไปหมดแล้ว พวกลูกน้องของไคโดนั้นก็เลยเผาหมู่บ้านนั้นจนสิ้น บิ๊กมัมเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยโกรธขึ้นมาที่เมืองที่ชาวบ้านคอยช่วยเหลือเขาแล้วก็ใจดีขนาดนั้นถูกลูกน้องของไคโดนั้นทำร้ายแล้วก็เผาหมู่บ้าน แล้วก็บอกนะว่างั้นเหรอ เจ้าพวกลูกน้องของไคโดนั้นจะต้องรับผิดชอบที่กล้ามาทำกับชาวบ้านที่ดีกับฉันแบบนั้น แล้วจู่ๆก็มีเสียงเพจวันดังขึ้นมานะว่าเฮ้บิ๊กมัม มาได้ถูกจังหวะพอดีจับพวกหนอนแมลงพวกนั้นเอาไว้อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ล่ะ และบิ๊กมัมในตอนนั้นก็ได้ชูแขนและเคลือบฮาคิราชันเอาไว้ แล้วก็บอกนะว่าแกน่ะต่อให้จะเป็นโจรสลัดที่ชั่วช้าขนาดไหนแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมีคุณธรรมกันบ้างสิเจ้าพวกคนน่ารังเกียจ และบิ๊กมัมก็ได้ใช้หมัดนั้นต่อยเพจวันหนึ่งคว่ำ ซึ่งกัปตันคิดแล้วก็ซุนนั้นก็ได้ยินเสียงพวกนั้นนะฮะ พวกเขาก็เลยรีบมาหาบิ๊กมัมโดยที่ซุนนั้นก็ได้บอกนะว่านั่นมันมามานี่นาเธอยังปลอดภัยดีขอบคุณพระเจ้า แต่ว่าอุนติที่มองดูอยู่นั้นก็ได้ตัวสั่นที่เห็นเพจวันนั้นถูกบิ๊กมัมทำร้าย และเนื้อหามังงะวันพีชในตอนที่ 1011 นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็อาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆในช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ